ครับบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้หัวหงอกติดดินนะครับ มาที่บ้านสวนสมนึก ครับ ที่บ้านศาลเจ้าพ่ออำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นบ้านสวนนะครับ มีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมีจุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนนะครับว่าเจ้าของสวน นะครับ เจ้าของสวนเราไปตามหาเจ้าของสวนนะครับมีอะไร นะครับ น่าดูบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อ้าวเจอพี่อ้วนแล้วนะครับเจ้าของสวนพี่อ้วนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอเยี่ยมสวนหน่อยนะครับเนาะ
จ้า
พี่อ้วนทำอาชีพเกษตรมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
30 ปีได้แล้วมั้งแต่พ่อใช่จ้ะ
อ๋อทำตั้งแต่รุ่นพ่อเลยเนาะคุณพ่ออ๋อมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่เนาะ เดี๋ยวพี่อ้วน จบเกษตรมาแล้วก็ ทำอาชีพสานต่ออาชีพพ่อเลยเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้รู้สึกเข้ามาอิจฉามากเลยครับเป็นสวนผลไม้รากไม้เยอะแยะเดี๋ยวขอเราไปดูกันเนาะพี่อ้วนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับไป จุดชมวิวอะไรตรงไหน นะครับพี่อ้วนทำ กี่ไร่ครับเนี่ยในตรงเนี้ย
34 ไร่
โอ้34 ไร่ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
แล้วก็
มี อ๋อ ช่วงนี้ฝน เดือนมีนาเนาะ
มีนา
มีผลผลิตอะไรออกมั่งพี่เนี่ย
มีมะยงชิด
มายมชิดแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นพฤษภาเมษาก็จะเป็นมะไฟ
อ๋อ
ลำไยมะไฟอะไร
มีหมุนเวียนเลยเนาะพี่
มีมะไฟลำไย
อ๋อ นะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าอะไรเริ่มออกบ้างแล้ว
อันนี้ชมพู่
ไหนโอ้ตรงนี้ชมพู่เดี๋ยวไปดูชมพู่กันครับ
ชมพู่ปลูกยังมันยังไม่เต็มที่พอ
อ๋อนี่อะไรนะพี่อ้วนชมพู่ใช่ไหม
ชมพู่ทับทิมจันทร์
โอ้เจ็บทิมจันทร์โอ้
ปลูกไว้
ใกล้ อีก เขาจะเก็บผลผลิตได้เมื่อไหร่นะเริ่มจะแก่แล้วใช่ไหม
นี่ เริ่มแล้วเดี๋ยวก็เก็บได้แล้วนะ
โอ้ลูกใหญ่สวยนะพี่เนาะ โอ้ นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ห่อเลย
สารอะไรไม่ได้ห่ออะไรแบบ แบบ บ้านๆเลยเนาะ
ใช่
เออตรงนี้พยายามเน้นจะ
ปลูกไว้ เราไม่เน้นเราไม่เน้นใน
เอา เน้นผลผลิตเนาะเอาแบบ
เออไม่ได้เราไม่ได้เน้นขายเออ
เอาแบบแจกพี่แจกน้อง
ค่ะ
<laughs> อายุยืนเนาะ
ส่วนมากนะของใครจะอยู่มอใครมอมันไง
อ๋อเป็นมอใช่ไหมครับ
เออเป็นมอ
โอ้เป็นฮิวเป็นฮิวเนาะพี่พื้นที่ตรงนี้
ใช่
ตอนนี้เรากำลังเดินลงมอใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เดินลงมอ
อ๋อ
ของเราก็จะเขตมอมอแล้วเราก็จะมีน้ำล้อมรอบ
โอ้ปลวกใหญ่อะเนาะพี่เนาะ
ใช่
<laughs> เป็นจอมปลวกใหญ่ๆ
แล้วจะมี
เป็นเขาลูกเขาเล็กๆอะพี่เนาะ ที่สวยมากตรงนี้กำลังเดินลงเลยเนาะ พี่ออกกำลังกายทุกวันแข็งแรงนะเนี่ยพี่ <laughs> โอโซนดีมากครับโอโซนดีมากเลยพี่
แข็งแรง จ้ะ
อ๋อตอนนี้ต้นอะไรนะพี่เนี่ย
เงาะอันนี้เงาะสี
งอสี
ชมพู
โอ้เริ่มออกดอกนะพี่เนาะ
ใช่จะแก่ช่วงเดือนพฤษภา
อ๋อช่วงนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะพี่เนาะ
ออกดอกแล้ว
ต้นอะไรนะพี่อ้วนกำลังออกดอกเลยโอ้ลำไยต้นเตี้ยนะเนาะพี่
ลำไยอันนี้ลำไย ใช่
ต้นเตี้ยเนาะนี่อะไรข้างล่างนี่พี่แปลกดีนี่
เป็น เออเขาเรียกต้นอะไรอ่ะเรียกเออ
อ๋อตระกูลเฟิร์นเนาะ
ใช่ไหม
โอ้ตระกูลเฟิร์นเลยแสดงว่าอากาศตรงนี้ ชุ่มฉ่ำเนาะเฟิร์นสามารถขึ้นได้เนี่ย โอ้อากาศดีเย็นสบายนะครับเฟิร์นสามารถขึ้นได้แสดงว่าแน่นอนเหมือนกัน
ทั้งเฟิร์นทั้งไอ้กล้วยไม้
ไหน
เนี่ยต้นดั้งเดิมต้นเนี้ยห้า
อ๋อตั้งแต่คุณพ่อปลูกรุ่นแรกเนาะบุกเบิกเนาะพี่
สามสิบเออใช่ 40 30-40 ปีแล้วล่ะ
โอ้ทนเนาะ โอ้สูงประมาณ10 เมตรแล้วนะ ยังให้ผลผลิตอยู่ใช่ไหมครับ
ให้อยู่นี่ก็ออกดอกละ
เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
หมอนทองหมอนทองจ้ะเออ
โอ้ แล้วเขาจะให้ลูกช่วงโอ้พวงเต็มเลยนะไม่เห็นเนาะเป็นพวงแล้วเริ่มเป็นพวงแล้ว อ๋อหมอนทองเลยนะพี่
นี่หมอนทอง
หวานสู้ต้นตำรับเขาได้ไหมพี่
อุ้ยของที่นี่อร่อย
เหรอ
ใช่
หวานกรอบเลยเหรอ
ในทุเรียนวังน้ำเขียวไอ้ทุเรียนวังน้ำเขียวอร่อย
เหรอโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ใช่ อันนี้ละมุด
อุ้ยน้ำลายสอเลย
เหลืองสีน้ำตาลอ่ะ
อันนี้เป็นละมุดโอ้โหดกแล้วพี่พันธุ์อะไรเนี่ยพี่
ละมุดกรอบ
ละมุดกรอบอีกแล้ว
เป็นมันประกอบอ่ะ
ไหนเริ่มแก่ยังพี่เนี่ย
แก่แล้วนี่อย่างนี้แก่แล้ว
เริ่มเก็บเมษาเก็บได้แล้วนะผิวเป็นไงถ้า
นี่ก็เก็บที่จริงว่าจะเก็บวันนี้แหละทีนี้ให้เขาเก็บเอมะยงชิดก่อน
อ๋อเหรอโอ้สู่ตลาดได้แล้วเนาะโอ้ เห็นไหมเวลาเขาแก่เขาเป็นไงพี่ดูขูดดูไป
เนี่ยสีเนี่ย
อ๋อจะออกน้ำตาลเนาะ
เนี่ยใช่มันจะออกสีเหลืองเข้ม
อ๋อเหลืองเข้มลูกใหญ่
ลูกใหญ่ผิวมันจะบางลงอ่ะ
ครับ ครับ ช่วงนี้พี่วันมีผลผลิตอะไรสู่ตลาดครับเนี่ย
มีละมุดมะยงชิด
โอ้ละมุด อ๋อมี
แล้วก็กล้วย
หมุนเวียนเลยโอ้นี่กระดก
สามอย่าง
ครับ นี่กระดกเนี่ยเป็นพวงเลย โอ้ พี่วันมีงานทำทั้งวันล่ะเนาะ
ทั้งวัน
ทั้งวันเวลาสั้นนะเนาะพี่วัน
ทั้งวัน
แถวนี้เป็นโซนนี้เป็นโซนอะไรเนี่ย
ส่วนมะไฟ
มะไฟโอ้ดกพี่
มะไฟ มะไฟมะไฟออกกำลังออกลูก
ดกเนี่ย ออกช่วงไหนเนี่ยพี่
มันจะแก่ช่วงเมษา
ช่วงเมษาดกนะเนี่ยพี่ หวานใช่ไหมครับ
หวานมะไฟหวาน
เริ่มลูกใหญ่เท่านิ้วโป้แล้วเนี่ย
สวน
อ๋อพี่มีโครงการอะไรเพิ่มเติมนะพัฒนา
ใช่จะขุดคลองรอบเลยรอบสวนเลย
อ๋อทำเป็นวิวเนาะ โอ้พี่มีโครงการไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาไปเรื่อย
ใช่จ้ะ มีโครงการเลย ค่อยๆทำไป
เออใช่ แล้วก็
มีงบตอนไหนก็ทำตอนนั้น
ใช่ <laughs> โอ้สวยครับข้างล่างนี่
ตรงนู้นดุตรงนู้นดุ
อะไรนะครับเดี๋ยวไปดู โอ้พี่ว่านเดินทั้งวัน จะรอบไร่ไหมไป มีอะไรให้ดูอีกเนาะเดี๋ยวตามไปดูกับพี่ว่านนะครับ นี่อะไรนะพี่อ้วน
อันนี้มะยงชิด
โอ้กำลังเหลืองเลยเนาะ
นี่เก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วนี่รุ่น
อ๋อเก็บไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
โอ้ลูกสวยนะพี่ อ๋อโซนนี้เป็นโซนมะยมชิดทั้งนั้นเลยเนี่ย กำลังให้ผลผลิตเนาะพี่เนาะ
มันกำลังให้ผลผลิตมี 3 รุ่น
อ๋อ
4 รุ่นน่ะ
5 ปีได้ไหมครับรุ่นนี้ชุดเนี้ย
โอ้ ปลูกแต่ปลูกกันเหรอ
ครับ
5-6 ปีอะ
ช่วงนี้กำลังให้ผลผลิตใหญ่เนาะพี่เนาะ
ปีนี้โดกอากาศมันดี
โอ้อากาศดีฝนดีเนี่ยฝนเริ่มลงแล้วอากาศดีเข้ามาชื่นฉ่ำเลยเนาะพี่เนาะ
ฝนดีใช่ พี่หนู
เอ้าขึ้น
เราแบบเราไม่ได้ฉีดยามันจะขึ้น
ไม่ใช่ขี้หนูแล้วพริกขี้นกแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ <laughs> พี่ขี้นก
<laughs> โอ้โห โอ้นี่กำลัง งามเหมือนกันเลยเนี่ยผลพลอยได้เหมือนกัน
มันจะขึ้นเต็มสวนเลยนะขึ้นเอง
โอ้โหครับ
เราไม่ต้องปลูกเลย
พริกขี้หนูสวน
มีพริก นี่มะปราง
พี่อ้วนกำลังสอยอะไรครับเนี่ย
สอยมะปรางหวานจ้ะ
มะปรางหวาน
นี่แหละมะปรางหวาน
โอ้หวานใช่ใช่โอ้พอผิวก็นวลเนี่ยตามที่ผมรู้มาเนี่ยต้องผิวนวลแหละมะปรางหวานเนี่ย
ลูกใหญ่ เราไม่ต้องเก็บให้เข้มจัดไงสีพอสีขนาดนี้เราก็เก็บได้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ต้องเผื่อหน่อยเนาะ ครับ เอาไปบ่มมาหวานหวานละ
ไม่ต้องบ่มหรอกอย่างนี้เลยแหละ
เนาะหวานกรอบเลยนะ
หวานแล้วมันหวานตั้งแต่ลูกเขียวแล้ว
ใช่ใช่
แต่ส่วนมากเขาเก็บขายเขาไม่เกาะเนี่ยเขาต้องเด็ดอย่างนี้
นี่ ใช่ไหนทำไงเทคนิค
เขาต้องเด็ดขั้วเลย
อ๋อเอาไปโชว์เนาะ
เอาไปพวงแล้วมันจะสวยใช่
นี่สดๆจากไร่ไปผูกไว้เลยนะ
เขาต้องเอาไปผูกเอาไปมัดเป็นพวง
สดๆจากไร่เลย นี่เรามาชมบรรยากาศจากไร่เลย
แต่พี่เอาไปขายเองพี่ก็จะอย่างนี้แหละพี่ก็จะสอย <laughs> มันสูง
ใช่สูงหน่อยเนาะพี่เนาะ พี่มีงานทำทั้งวันนะเนาะ
ทั้งวัน
<laughs> ครับโอ้อ่ะ
เข้าบ้านเก็บเสร็จแล้วตอนกลางคืนเราก็ไปนั่งพักไซต์อีก
ถือว่า สอยหาเอาเงินเอาทองอะเนาะ
ใช่แล้ว
เงินทองอยู่ทั่วไปเลยเนี่ย สอยอยู่ในนี้แหละ อ้าวพี่อ้วนนี่โซนอะไรครับเนี่ยเป็นแถวเลย
อันนี้มะไฟหวาน
มะไฟหวานใช่ไหมครับเอาเดี๋ยวไปดูเป็นไงผลงานพี่อ้วนเนี่ยมะไฟหวาน
จ้า นี่ก็จะแก่ช่วงเดือนเมษา
โอ้โห ดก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  โอ้ดีอกดีใจดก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 เอา
จะแก่ช่วงเดือนเมษา
เงิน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 โอ้ พี่อ้วนโอ้
นี่ เงิน
รับลูกรับลูกรับลูกเลยโอ้พี่อ้วนเอาประสบการณ์ถามหน่อยทำไงถึงดกจังเนี่ยมี
จ้ะ เวลาพี่แต่งกิ่งอ่ะเวลาพี่แต่งกิ่งอ่ะพี่ก็จะสุมไฟไม่ให้ไฟมันลุกนะให้มันเป็นควันเหมือนเรา
แชร์ประสบการณ์กันหน่อย
ฉีดน้ำส้มควันไม้นั่นแหละ
อ๋อแต่ไม่ร้อนมากเนาะ
มันจะฆ่าเชื้อราใช่
เป็นไอขึ้นมาอ๋อ
ให้มันเป็นไอขึ้นมา
เป็นการกระตุ้นใช่ไหมครับ
มันจะฆ่าเชื้อราด้วยพวกเนี้ย
ฆ่าเชื้อรากระตุ้นด้วย
ฆ่าเชื้อราแล้วมัน
อ๋อ กระตุ้นตาดอกออกผลแล้วเนาะนี่เป็นประสบการณ์
ใช่พี่สังเกตมา2 ครั้งแล้วว่าพี่เวลาพี่ลมควันอะผลไม้พี่ดก
โอ้ โอ้เนาะอ่ะ
ปีที่แล้วไม่ได้แต่งกิ่งลม
นู่นข้างล่างเราไปดูโซนข้างล่างที่มีอะไรเนี่ย อ้าวนี่โซนข้างล่างนี่อะไรพืชตระกูลเฟิร์น
ใช่ตระกูลเฟิร์นจะมีผักกูด
อ้าว ใช่ไหมครับ
มีบอน
ออกกินได้
กินได้
พืชน้ำ
พืชน้ำ
โอ้โห
มีบอนนะจะมีบอนเนี่ยนะ
ครับครับ
เขาก็จะมาตัดพวกชาวบ้าน
คลอโรฟิลเลยพี่ <laughs> พืช
มีกล้วยป่า
กล้วยป่านี่เยอะแยะโอ้เต็มเลยหนูกล้วยป่า
เขาก็จะมาตัดไปช่างเอา
หาดูยากนะ กล้วยป่าไปปลูกบ้านไม่ได้นะตายมันต้องน้ำซึมเนาะพี่เนาะ
ใช่มันต้องอยู่ล้อคลองมันจะขึ้น
โอ้โห โอ้ใบมันเหนียวนะ
ใบสวย
ใบมันเหนียวไปห่อของนะพี่เนาะดีดี
แต่เขาไปห่อแหนม
นี่ได้ตังค์อีก
ก็จะ
<laughs> ได้ตังค์โดยไม่ต้องลงทุน
เขาจะมีคนมาตัดนั่นแหละมีตัดแล้วเขาไปส่งโคราชกันเขาไปห่อแหนม
ใช่ นานสิครับครับได้ตังค์อีก โอ้นี่ใช้น้ำ สวนพี่อ้วนนะครับแบ่งเขตที่ เนาะ
โครงการของพี่ก็คือจะขุดบ่อขุดตั้งแต่นู่นอ่ะ ให้รอบสวนอ่ะขุดบ่อรอบสวนเลย
โอ้นี่ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ โอ้ธรรมชาติอยู่แล้ว
ธรรมชาติ
เราอาจจะ
อันนี้เป็นธรรมชาติ แต่เราต้องมาเอามาทำอีก
ทำเป็นคันนาทองคำอย่างเขาว่าเนาะพี่
เพิ่ม ตรงนี้อาจ
<laughs> จะโครงการจะเรียนแบบธรรมชาติเนาะทำภูมิทัศน์ใหม่
ทำภูมิทัศน์ใหม่
ให้ไม่ให้หน้าดินมันแห้ง พี่จะทำเป็นคลองอะไรนะครับคลองเล็กๆอ๋อเป็น
ทำ คลองเล็กๆอาจจะเลี้ยงปลา
ซึม
เลี้ยงปลา
เป็นน้ำ ให้น้ำอยู่เลี้ยงหล่อดินตลอดพืชก็จะ งามงดงามนะพี่เนาะถ้ามีน้ำเนี่ย
ใช่นะ
อ๋อ
ขาดไม่ได้คือน้ำ
ใช่ใช่ เพราะพื้นที่เราได้แล้วเนาะพี่เนาะตรงนี้
ที่เราได้
พื้นที่เราได้ เอาพี่อ้วนนี่ต้นอะไรหนามเยอะจังเนี่ย
อันนี้มันแห้งอันนี้สละ
สละเหรอ
ต้นสละ
สอเสือลอลิงสละอะใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
สละ
สละ
<laughs> ไม่ใช่สละอะสละอานะโอ้เป็นผลไม้เนาะพี่เนาะปลูก
สละ
อ๋อ ปลูกในพื้นที่ต่ำนะครับราบลุ่ม
ปลูก
โอ้พี่อ้วนน่าจะ
อุ้ยเวลามันออก
ปลูก กันช้างป่าเปล่ากันช้างเปล่าหนามเยอะนี่เป็นแนวเลยฮะ
เวลามันออกช่อมันสวยนะ เวลามันออกช่อมันสวยนะ
เหรอ
มันจะแดงแล้วเป็นเครือยาว
โอ้เป็นแนวเลยเนาะ เป็นแนวเขตเลยเป็นรั้วธรรมชาติ
รั้วธรรมชาติ
เริ่มออกยังพี่สละได้ผลผลิตยัง
ยังมันจะแก่ช่วงเดือน
เริ่ม
ไหนอ่ะเดือนประมาณ
อ๋อ
ตุลา
ได้เก็บผลผลิตบ้างแล้วเนาะพี่เนาะ
ได้ทุกปีแหละ
โอ้ได้ทุกปี พี่อ้วนเย็นดีเนาะตรงนี้น่าทำเป็น fishing park ดีไหม
ดีมากคิดอยู่
เนาะ โอ้โห
<laughs> คิดอยู่
เนาะโอ้โหเหมาะเย็นเข้ามาเย็นเลยเป็นที่ราบลุ่ม
ผักบุ้งก็มีนะเนี่ยมีผักบุ้งมีธรรมชาติ
เลี้ยงปลา มีทุกอย่างเลยเนาะ
มีทุกอย่าง
ปลาปู มีหมดเลยเนี่ยรอบที่
ส่วนมากเจ้าของไม่เคยได้มาเอาหรอก คนอื่น
<laughs> โอ้ยอิจฉาพี่อ้วนจังเลย
เจ้าของไม่มีเวลาลงมาหา
พี่อ้วนใช้บ่อน้ำดิบตรงนี้เนาะ
อันนี้มะพร้าวไฟ
อ๋อใช้บ่อตรงนี้ไปหล่อเลี้ยงพืชข้างบน ครับโอ้บ่อใหญ่เป็นที่เก็บกักน้ำธรรมชาติเลย
บ่อใหญ่ น้ำไม่เคยขาด
คือปลูกพืชนี่ก็พืชสวนต้องเป็นน้ำดิบเนาะพี่เนาะ อ๋อพี่ใช้ปั่นใช้ไฟปั่นใช่ไหมครับ
ใช้ไฟ ปั่น
อ๋อ ใช้เป็นน้ำหยดอะไรแบบนี้แล้วแต่เราจะทำเนาะ
ที่ไม่ใช่น้ำหยดที่เอาสายยางลากเอาเลย <laughs> ออกกำลังกาย
<laughs> เอาแบบนั้นแหละเอา ออกกำลังกายอย่างนั้นแหละพี่อ้วนไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าใช้วิธี ใช้เครื่องตัดสะพายตัดเนาะ
ตัดเอา
โอ้ใช่ใช่ เนี่ยดีจังเลย
เนี่ยต้นนี้เห็นไหม
มีต้นใหญ่นะมะปรางหวานนะนี่
อันนี้มะยงชิด
มะยมชิดใช่ไหมครับ ต้นใหญ่นั่นนะยังให้ผลผลิตอยู่นะพี่
ต้นหนึ่งอ่ะ200 โลสองต้นนี้ประมาณ400 โล
โอ้โลละ100เท่าไหร่
มันคัดเกรดไม่ได้ร้อยทั้
ใช่
งหมด
เฉลี่ย
เฉลี่ยอ่ะเฉลี่ยต้นละหมื่น
ต้นละหมื่นต้นละหมื่น โอเคโอเคนี่อีกกี่ต้นไม่ได้นับ เป็นไงพี่รสชาติ
ปีนี้มันออกเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะ
เปรี้ยวหวาน
เป็นปีๆเป็นไปได้ไหมพี่
เป็นไปได้ที่อากาศมัน ทำให้บางปีมันก็หวานบางปีมันก็อมเปรี้ยวเยอะ
บางปีก็หวาน เหมือนมะขามเนาะสังเกตดูผมว่าครับ
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
นี่พี่แมวแกกำลังทำอะไรนะ
เก็บมะยงชิด
พี่แมวสวัสดี
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เท่าไหร่
อากาศไม่เท่าไหร่เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
ครับ ครับไม่ร้อนเหมือนเมื่อวาน
ดีใจด้วยพี่โอ้มีความสุขอิจฉาจังเลยเนี่ยพี่วันนี้เก็บผลผลิตอะไรบ้างครับ
มีมะปรางกับมะยงชิดครับ
มะปรางมะยมชิด
ครับผม
คาดว่าได้กี่โลวันเนี้ย
ประมาณ30 โลครับ
30 โล พี่อ้วนเฉลี่ยส่งตลาดข้าวเฉลี่ยวันนี้ได้เงินเท่าไหร่พี่อ้วนเนี่ย
ถ้ามันเป็นเกรดนะเนาะคัดเกรดถ้าลูกใหญ่ก็100เราลงมาก็60
คัดเกรดเนาะ วันนี้เนาะ ส่งตลาดวันละเท่าไหร่นี่สินค้าคิดว่าขั้นต่ำ
ประมาณขั้นต่ำอ่ะ1,500อ่ะ
1,500เนาะ
เฉลี่ย
เฉลี่ย นี่มีความสุขจริงๆนี่เงินเข้าบ้านแล้ว ครับวันนี้ เฉพาะวันนี้นะครับขอบคุณพี่แมวมากนะครับขึ้นดีๆเด้อพี่เด้อ
ครับครับ
พี่อ้วนมิกกี้เมาส์เลยดอกสวยๆเนี่ยพี่ไม่เคยเห็น
ใครว่าอันนี้มันมังคุด
มังคุดเลยเหรอพี่
มังคุด
โอ้ปลูก
มังคุดที่ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆ
อ๋อเป็นมังคุดทรงมาซน
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรอก
อ๋อผมก็ไม่รู้เรื่องเนาะต้นมังคุดเป็นอย่างนี้เอง
นี่เอากล้วยเลี้ยงเราไม่ได้รดน้ำเราเอากล้วยเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ พึ่งพาอาศัยกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวพอมันโตเยอะๆแล้วเราก็ค่อยตัดกล้วยออก
โอ้เริ่มออกดอกแล้วนะพี่เนาะ
ออกดอกแล้ว
อันนี้จะติดผลไหมเนี่ยดูท่าทาง
ติดมันติดมาหลายปีแล้วนะนี่ติดมา3-4
ติด เหรอ
ปีแล้ว
พันธุ์อะไรรู้ไหมพี่เนี่ย อ๋อมังคุดเลือดอะเนาะ มังคุดฝ้ายไหม
ฝ้ายแหละ มังคุดน่ะมันก็อันนั้นเดียวกันแหละแต่ว่าจะเป็นฝ้ายหรือจะเป็นแก้วมันอยู่ที่น้ำถ้าน้ำมันแฉะเกินมันก็จะเป็นแก้ว
อ๋อ ครับมังคุดฝ้ายอร่อย เอ้า
นี่
พี่อ้วนมาสตาร์ฟไว้ทำไมเนี่ย
นี่แหละ
ฮะสตาร์ฟไว้ทำไมนี่อะไรเนี่ยระยง
ที่ ดัก
Butterfly โอ้ไม่ใช่ <laughs> แบทแมน โอ้
โอ้
โอ้ระยงระเยงเลยพี่
ถ้าไม่ทำนะคืนนึงมันกินกับหมดต้นน่ะ
อ๋อนะครับกำจัดโดยวิธีกลนะเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้ว
ก็แบ่งเขากินมั่งเนาะ
แต่ก็นะ
โอ้หลายเนาะ
กินหมดขนาดเรา
ศัตรูพืชเนาะพี่เนาะ
ศัตรูพืชเลยอะไรเนี่ย
ศัตรูพืชไม่ใช่วัชพืชนี่ศัตรูพืช ฮะ
ถ้าเราเห็นเราก็จะแกะออกไปสักขังกรงไว้ไป
สงสารเหมือนกันบางทีนกบางอย่างมันก็
สาร แล้วก็นั่งสาร
บางสัตว์บางอย่างก็ช่วยผสมพันธุ์เนาะพี่เนาะกำจัดพวกศัตรูพืชพวกหนอนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ได้เหมือนกันช่วยกันอีกแบบหนึ่ง โอ้พี่มีผลผลิตออกสู่ตลาด ทุกวันเนี่ย
เนี่ยขายได้ทุกวัน
โอ
กล้วยนี่แหละขายได้ทุกวัน
้ เรื่องกล้วยกล้วยก็มีเอา
ปลูกเลี้ยงไงมังคุด
กล้วยกล้วยก็มีเนี่ย อ๋อเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมครับ
เป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อน
ทางอ้อมนี่
เราก็ได้
นี่ก็แก่แล้วเนี่ยโอ้ปีนี้กล้วยแพงนะพี่
แก่ กล้วยแพงกล้วยแพง
ทำไมอ่ะพี่ กล้วยแพงมากเนาะ
แพงมาก
หวี 50อ่ะ
พี่ขายไม่ถึงหรอกพี่ขาย30 20
ใช่ไหม
ใช่
โอ้บ้านเรา50ไปยังขายกันได้อยู่ยิ่งแพงคนยิ่งชอบหาชอบซื้อเนาะ
ไม่พอกันอ่ะ
ไม่พอกันอีก นี่ โซนนี้เป็นโซนแปลงกล้วยทั้งนั้นเลย
ไม่เห็นกระบุดนะน่ะที่
พี่อ้วนรู้สึกว่ามันเป็นป่าเนาะเขตติดต่อเขาใหญ่เนาะพี่เนาะร่มรื่นเนาะอุดมสมบูรณ์อยู่เยอะ
มาอุดมสมบูรณ์
พี่มีสัตว์ป่าบ้างไหมที่พี่เคยเจอ
มี กระทิง
ฮะ
ข้ามมาถึงนี่เลยนะเวลาหน้าแล้งน่ะเขาจะมากินน้ำตรงบ่อพี่นี่แหละ
เหรอ อ๋อผมถึงว่าพี่ทำ ไอ ตัวกันไว้น่ะตัวเบรกไว้น่ะสละหนามอ่ะเนาะ
กันไว้ สละหนามกัน
<laughs> แต่ก็กันไม่อยู่หรอกเนาะก็ทำให้ก็ดี
เข้ามาอยู่แล้วก็มีกระบุด
ตรงไหนพี่กระบุด
นี่กระบุดเขาจะอยู่ตรงนี้เลย
กระบุดมันร้องวุกวุกใช่ไหม
เขาจะหน้าผลไม้เขาจะมาหาผลไม้ในนี้กิน
โอ้ใช่ใช่อุดมสมบูรณ์มาแล้วมา
เงาะนี่เหมือนคนกินเลยกินเงาะน่ะ
ฮะ ใช่ไหม
นั่งกินเป็นกองเลยนะพี่ก็เอ๊ะใครเนาะมานั่งกินของพี่
โอ้โหเหรอนั่งเป็นกองเลย
วันนั้นเจอเลยเจอบนต้นเลย
เขาจะมาช่วงไหนพี่
ชุบเย็นๆ
เงียบๆกันเนาะ
เงียบๆถ้าไม่มีคนก็เลิกงานพวกคนงานไม่มาน่ะเขาจะมาละเขาอยู่บนยอดนี่แหละ
โอ้ โห วกวกวกร้องอย่างนี้ไหมแต่เขาไม่ร้องนะถ้าเขามาขโมยนี่
ไม่ค่อยร้องเนี่ย
<laughs> เขาฉลาดแน่ๆแล้ว
เขาจะอยู่ บ้านเขาน่าอยู่มากเลยนะพี่ชอบมาก <laughs> ใช่
โอ้น่าอยู่เนาะ สวยสวยสวย เป็นทิวไผ่ธรรมชาติ
เนี่ยแถวเนี้ย
โอ้พี่อย่าไปทำลายนะพี่เด้อ อย่าไปทำลายอ้าวแบ่งกันไปนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะเป็นสัตว์สงวนนั่นน่ะ
ใช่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 
เป็นสัตว์สงวน
อ้าวหาดูยากสวนสัตว์ อ้าวสินค้าตัวใหม่อีกไม่นานนะพี่เนาะทำอะไรนี่ผลไม้ตัวใหม่กำลังโตเลยเนี่ย
มังคุด
มังคุดอะเนาะ
200 ต้น
200 ต้นเลย
200 ต้น
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆ เก่งเก่งเก่ง อ๋อนี่ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วนะพี่เนาะ
ปลูกปล่อยทิ้งอ่ะ
ปล่อยทิ้งไงเนาะ
ปลูกปล่อยทิ้ง เพราะเห็นที่มันว่างไงแต่ว่ามันก็
ครับ ดีแล้ว
โต
เต้เนาะคิดจะทำอะไรก็ต้องทำลงมือทำเลยเนาะ
ทำเลย
ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน นี่ชอบจริงๆนี่ครับ เนี่ยผม
ทำรอบบ่อ
ตอนนี้ผมเดินรอบมาครึ่งสวนแล้วนะครับ รอบชาย สุดท้ายของ เขตแดนของ ที่พี่อ้วนนะครับเป็นร่องน้ำทั้งนั้นเลย
นี่แหละที่กระบุดอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ตรงนี้เป็นกอไผ่ธรรมชาติไผ่ป่าเลยนั่นน่ะลำใหญ่
มันจะมีสัตว์มีกระบุด
โอ้ นี่น้ำมาจากเขาเลยพี่
นี่ น้ำมันมาจากนั่นแหละมันนู่นแหละมาทางนู้นแหละแถวเขาใหญ่เขาทางเขาเห็นม้า
น้ำซับเนาะ โอ้โหน้ำซับใสจริงเลยเป็นน้ำสนิมเนาะโอ้ใสเนี่ย น้ำยังมีอยู่เลยเข้านาแล้งเนี่ยยังไหลอยู่เลยเนาะ
นี่แหละที่หาปลาไหลเลยแหละแถวนี้เขามาหาปลาไหลปลาไหลเยอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับมันจะไหลมากับน้ำนะเนาะ
แต่พี่หาไม่เป็นหรอกนะ
<laughs> ปลาไหลไหลมากับน้ำอ่ะ ไหนไหนเก็บอะไรพี่อ้วน
เก็บมะเขือ
เอามะเขืออีกแล้ว
มะเขือมันขึ้นเองเนี่ยเอาไปกินนี่
มันเป็นพวงๆเขาเรียกว่าอะไร
มะเขือพวง
มะเขือพวงเอาเรียกตามชื่อเลย
เนี่ย
ขึ้นเองใช่ไหมพี่เนี่ย
ขึ้นเองมันขึ้นเอง
ขึ้นเองอ๋อนกมันกินแล้วมันก็ไปถ่ายมูลนะเนาะ
นกมันเพราะว่าพี่ไม่ได้ตัดหญ้าไงไม่ได้ฉีดยาตัดหญ้าเอา
นกกระจอกมันชอบกิน เอาเก็บของฝากเลย แกงเนื้อเราเมื่อแรงอ่ะ
มือแรงนี่ไปรถส้ม
แกงอ่อมแกงอ่อมเอา แกงคั่วแกงเนื้อ
เยอะเนี่ย
พี่อ้วนเต็มเลยนะ
เยอะไหม
ดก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 ครับผม
เอาลูกเอากันไกลอันนี้ก็จะตัดเอาไป
อุ้ย ครับลูกสวยลูกสวย ได้เป็นหม้อแกงเลยเนี่ย มะเขือพวง ผลพลอยได้อีกแล้ว อ้าวโซนไฮไลท์ของ สวนพี่อ้วนนะครับเป็นโซนละมุดพี่โอ้โหต้นใหญ่มากพี่
มังคุดค่ะมังคุด
โอ้ เอาใหม่ พูดผิด อ้าวตรงนี้โซนไฮไลท์ของ
มังคุด
สวนพี่อ้วนเลย เป็นโซนมังคุดใช่ไหมพี่อ้วน
มังคุดจ้ะ
โอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้เหรอต้นมังคุดอ่ะ
ต้นนี้ประมาณ30 ปี
อ๋อเอาให้ผลผลิตช่วงเดือนไหนพี่
มิถุนากรกฎา พร้อมๆทุเรียนอ่ะเพราะว่ากินทุเรียนแล้วก็จะกินมังคุด
อ๋อ อ๋อใช่ไหมครับ
แก้ร้อนใช่
อ๋อนี่ช่วงนี้กำลังออกดอกใช่ไหมพี่
ออกดอกแล้ว
ครับ นี่เริ่มออกดอกแล้วนะพี่อ้วน
ใช่มันมีหลายรุ่นดอกมันเพิ่มปีนี้
ต้นใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่
มังคุดมังคุด ต้นใหญ่ต้นใหญ่ อันนั้นอะไรพี่อ้วนกำลังออกดอกเลยนะ
เงาะโรงเรียนจ้ะ
เงาะโรงเรียนเนาะ
เงาะโรงเรียน
ครับผม เงาะโรงเรียนลูกไม่ใหญ่แต่มหาลัยใหญ่ไหมพี่
อร่อยนะเงาะน้ำเขียวน่ะ
โอ้อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยเนื้อจะแห้งกรอบ
เป็นยังไงครับ ร่อนกรอบดี
ใช่
โอ้เดี๋ยวลองมาชิมออกเดือนไหนอะพี่ อันนี้ออกดอก
ประมาณเดือน
ช่วงนั้น
พฤษภา
พฤษภาแล้วเนาะ โอ้เดี๋ยวรอผลงาน นี่ลองกองใช่ไหมครับ
นี่ลองกองกำลังแทงช่อ
กำลังแทงช่อออกเดือนไหนเนี่ยพี่
สิงหา
ครับลิ้นจี่มีไหม
ลิ้นจี่มีพันธุ์จักรพรรดิ
โอ้อยู่ทางโน้นใช่ไหมครับ
อยู่ทางตรงทางออก
โอ้มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเราจะสุมไฟเลย้
อันนี โซนอะไรพี่อ้วนเนี่ย
ส่วนพุทรานมสด
พุทรานมสดโอ้ชื่อเสียงดังนะของวังน้ำเขียวเนี่ยพี่อร่อย
อร่อยอร่อย
ลูกใหญ่กรอบเนาะ
รสด้วยนม
โอ้
รสด้วยนมสด
โอ้
สิ่งเริ่ม
อ๋อเริ่ม แต่งกลิ่นบำรุงแล้วเนาะ
ที่จริงเนี่ยแต่งอันนี้ก่อนเดี๋ยวเขาต้องตัดถึงโคนเลย
ใช่ไหมครับ
ตัดถึงโคนแล้วให้มันแตกใหม่หมดเลย
อ๋อ
มันถึงจะสวย
เป็นเทคนิคนะครับ โอ้ทำยากเหมือนกันนะพี่หลายขั้นตอนเนาะ
ทำยากพี่เริ่มเพราะว่าพุทราน่ะยามันเยอะ
โอ้
มัน3 วัน 3-4 วันใส่ปุ๋ยอีกอะ
โอ้ดูแลยากเนาะ
มัน
โอ้เวลาเราไปซื้อเขาก็สงสารเขาหน่อยเนาะพี่เนาะ
ดูแลยาก
เขาบำรุงอย่างดีที่อร่อยอ่ะ
ลดนม
โอ้
ต้นทุนมันสูง
ครับครับ ว่ากี่ต้นนะพี่โครงการปีนี้จะลงอีก
100
โอ้
ที่ว่าเงาะ
เห็นเงินแล้วก็สนุกเนาะพี่เนาะ
มันก็เพลินอะ
เพลิน
ถึงจะไม่รวยแต่เราก็สุขใจ
สุขใจได้ทำ
สุขใจได้ทำ
สมกับที่เราเรียนมาใช้วิชาให้เต็มที่ นี่ผลผลิตเต็มเลย มีความสุขกับ
นี่มี 300 ต้น
โอ้
มี300
เท่าแก่สวน
มะยงชิด
สุดยอด พี่อ้วน เอาพาเก็บเชอรี่อีกแล้ว เก็บแบบนี้เลยเหรอ
นี่แหละเดี๋ยวมันก็แตกใหม่
โอ้ โอ้ยเราไม่รู้โอ้ยโอ้ยสวยสวยอะไรพริกขี้นก
พี่ขี้นกนกมันขี้เองมันขึ้นเอง
โอ้ยเล่นแบบนี้เลยพี่ทำลายของเสียดาย
มันแต่งกิ่งเลยอ่ะ
ครับครับโอ้ยเดี๋ยวไปปลูก พี่อ้วนพาชมวิวสวยๆตรงนี้ location สวยพี่นง นี่เจ๊นง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊นง พาชมวิวหน่อยจะพาไปดูอะไรเจ๊นงเจ๊นง
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่สาวพี่อ้วนเองครับผมโอ้แข็งแรงแข็งแรงมากเลย
แข็งแรง
น่ารักด้วยพี่ต้อนรับอย่างดีขอบคุณมากเลยพี่ โอ้นี่จุดชมวิวของ
ค่ะ สวนสมนึก
สวนสมนึก โอ้โหนี่เจ๊นงเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
ตรงนี้คือเป็นโซนอะไรนะพี่
กางเต็นท์ค่ะก็กางกันได้ประมาณสัก10เต็นท์ได้ค่ะเพราะว่าเราจะมีด้านหลังไปอีก
โอ้ โอ้ นี
บางคนเขาชอบนอนใต้ต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่
่ บรรยากาศ นะ
เขาก็จะกางเต็นท์นอนกันค่ะ
ครับผมอ๋อท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมัยใหม่สุดยอด
<laughs> คนกรุงเทพชอบคนกรุงเทพชอบ
กินลมชมวิว ครับกินลมชมวิว
ค่ะ ค่ะ
กินผลไม้จากต้นเลย
ได้บรรยากาศ ใช่ค่ะ
นี่ว่ากันเป็นอิ่มเลยว่ากันเป็นอิ่มเลยนะพี่เนาะ
ปีนี้ดกมากค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่
ปีนี้ดกมาก
ครับ
รุ่นสองนี่สวย
โอ้สวยมาก
ลูกสวยมากค่ะเนียนกิ๊บ
นี่เป็นโซนของเจ๊นงเนาะ
ค่ะ
พี่สาวพี่อ้วนเองเนี่ย
ค่ะ
มีจุดชมวิวสะอาดสะอ้านดีนะพี่เนาะ โอ้บรรยากาศจริง
ตอนนี้สวน
ครับผูกเปนอนสวย
ค่ะ
มองไปทางในเนาะ ดกถ้ามองในถึงจะเห็นว่าโอ้มันดกตัดออกมาเลย
อืม เดี๋ยวสิปีเนี้ยเอาแน่ปีเนี้ยจะเอาออกเลยเดี๋ยวพวกกิ่งเนี้ย
ทีนี่แก
โอ้บรรยากาศดีจริงๆพี่ นะจุดกลางเต็นท์นี่ โอ้ต้นอะไรนะพี่นี่
ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่
โอ้โหดกเนาะ
พันธุ์อะไรนะอ้วนพันธุ์อะไรนะ
อันนี้ข้อมอัมพวา
โอ้โห
ข้อมอัมพวาค่ะ
เนาะ
เราอาจจะช้าเขาหน่อยนะคะเพราะเราไม่ได้ทำเร่งสารเร่งอะไรเราใช้ธรรมชาติอย่างเดียวออก
โอ้ อากาศมันดีนะพี่เนาะ
ค่ะออกตามฤดูกาลค่ะออกตามฤดูกาล
อากาศดีดินดีด้วยบรรยากาศดีมากเลย
แต่ปีที่แล้วดกมากปีนี้ก็พอได้รับประทานได้โชว์แขกหน่อยนึงค่ะ
ครับ เออ
ปีนี้ไม่มาก
ครับ
มีไม่มาก
ผลไม้มีทุกอย่าง
ค่ะมีคือมะปรางหวานค่ะมะปราง
นี่
เอ๊ะทำไมมะปรางมันออกลูกมาเป็นขวดอันนี้ล่ะ
หวาน
<laughs>
มะปรางหวานนะคะห่อสักหน่อยกันแมลงวันทอง
นี่ นี่นี่ ใครมากางเต็นท์ก็ชิมได้เลยสัมผัสบรรยากาศได้จริงเซลฟี่จุดเซลฟี่
ใช่ค่ะสัมผัสบรรยากาศ ใช่
โอ้เป็นเนินเขาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ มันก็เป็นเหมือนเขาเป็นมอ
มันของลูกมอใครมอมันอ่ะเนาะ
แต่ละมอใครมอมันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
เราก็เหมือนยกมาหนึ่งมอ
โอ้ นี่ นี่ผมไปชมมาแล้วพี่
<laughs> ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
รอบสวนมีสัตว์เลี้ยงมีกระทิงมีกระบุด
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ
ธรร้มชาติอยู่ร่มรื่นค่ะร่มรื่น
ไม่ไกลจากถนนใหญ่ใช่ไหมพี่อ้วน
ไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะค่ะเราเหมือนอยู่หลังตลาดนะคะ
อ๋อ
เหมือนอยู่หลังตลาด
อ๋อครับ
สมัยก่อนก็จะเดินข้ามมอกัน
ครับ
เราอยู่มอนี้เราก็ข้ามไปอีกมอก็จะถึงตลาด
โอ้ใช่
แต่สมัยนี้มันทันสมัยมีถนนหนทางเราก็เลยสะดวก
ขับอ้อม
ใช่
ขับอ้อมค่ะ
ใกล้ๆห่างจากตลาดประมาณ
เออ
กิโลไม่ถึงเนาะไม่ถึง
ประมาณ1 กิโล
ครับโอ้ใกล้ครับผมเข้ามาง่าย
ค่ะ ค่ะใกล้ สะดวกค่ะ
ครับบรรยากาศดี
สะดวกเข้าสะดวก
อาหารการกินก็สะดวก
สัมผัสบรรยากาศจริงๆเนาะ มัน
คนที่มาเที่ยวเขาก็จะแบบ
ครับ
ชอบตรงที่ว่ามันสะดวก
เป็นประมาณว่าโซนเขาใหญ่นะพี่เนาะโซน
เวลาเขา ค่ะใช่ค่ะ
เขาใหญ่เข้า
เดียวกัน
โซนเขาใหญ่เส้น
เขาแผงม้า
ใช่
เขาแผงม้า
แผงม้า
ใช่
ค่ะ
เออ
ครับวันนี้หัวหงอกติดดินนะครับรู้สึกมีความสุขกับสองพี่น้องนะครับเจนงนะครับพี่สาวนะครับ
อืม อืม
พี่อ้วนนะครับ
จ้ะ
คุณสศิวรรณ
สกุลทอง
สกุลทอง
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็ หัวหงอกติดดินนะครับก็เป็นสื่อหนึ่งนะครับ ที่จะ ให้เห็นอาชีพเกษตรนะครับถ้าเราทำได้ทำจริงก็ประสบความสำเร็จนะครับ สามารถพาครอบครัวไปได้อย่างมั่นคง เนาะพี่อ้วนเนาะตามที่
จ้า จ้า
ค่ะ
คุยกันแล้วสัมผัสมาแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เราก็ต่อยอดกันไปนะครับ หลังจากเราพัฒนาจากคุณพ่อที่ได้สร้างรากฐานของเรามาแล้วก็นะครับเราทำแบบเดิมๆแล้วก็พัฒนาไปจากเมื่อก่อนเขามาซื้อ
อืมจะจับอันนี้
ที่ไร่ใช่ไหมพี่เขาก็กดราคาเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ตอนนี้เรา
เราก็จะขายเอง
ครับ
ขายเอง
ผลผลิตมันออกปลูกแต่พืชเชิงเดียวเนาะ ทีนี้เขากดราคาใช่ไหมพี่ที่ผ่านมาอย่างคุณ
ค่ะ
ใช่
พ่อเราทำตอนนี้เรา
อืม เราขายเอง
เป็นแบบหลายๆอย่าง
ปลูกหลายอย่าง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ทันสมัยค่ะขายออนไลน์ก็ได้
นั่นสิ
อืมค่ะเดี๋ยวนี้สะดวกเรา
ขายเองได้ด้วย
ค่ะขายเอง
ที่สวนจะมีหลายอย่าง
อืมค่ะ
มีเงาะมีมังคุดมีลองกอง
อืม
ครับ
มีทุเรียน
อันไหน
ละมุดมะไฟ
ใช่แล้ว
มะยงชิด
พี่ตั้งราคาเองเนาะ
ค่ะ
ตั้ง
อ่า
เราก็อาจจะอิง
ราคาเอง
ใช่
ตลาดนิดๆนะคะว่าเออตลาดเขาไปยังไงเขาขายกันยังไง
ใช่ตาม demand supply เรารู้แล้วเพราะเราสัมผัสเอง
ค่ะใช่ แล้วเราก็มาคัดเกรดผลไม้เราว่าเออผลไม้เราควรจะอยู่เกรดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะขายเท่าไหร่
ใช่ ใช่ มีการห่อการ นะครับ packing เพิ่มมูลค่ากับสินค้าของเรา
ค่ะว่าเราดูแลค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับ
อืมปีนี้
ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าโชคดีหัวหงอกติดดินได้มาสัมผัสโอโซนอากาศดีๆเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับหากท่านใดดูคลิปแล้วสนใจนะครับ ก็โปรด สอบถามมาที่ไร่พี่อ้วนก็แล้วกันเนาะ
อืม
จ้ะ
ไร่พี่อ้วนง่ายๆเนาะ
ค่ะ
บ้านสวนสมนึก
สวนสมนึก
เบอร์โทร
ชื่อพ่อนะไม่ใช่ชื่อ
ชื่อพอ
<laughs> อันนี้
<laughs> ส่วนมากเขาจะว่าชื่อพี่
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่อ้วน
<laughs> อ่า
0983868983
ครับ
แล้วก็พี
เพื่อนเพื่อนเกษต่
สาว
ค่ะ
พี่สาวเพื่อนเพื่อนพี่สาวติด
อ่าอันนี้เบอร์พี่นงนะคะ
ครับ
0814704516 ค่ะ เพื่อนๆอาจจะเรียกน็อตนะคะ อย่างงงอย่างงง
นานครับ
นงหรือน็อตคนเดียวกันค่ะ
ครับผมพี่อ้วนมีชื่ออื่นอีกไหม เพื่อนเพื่อน nickname
เรียกนี้แหละเรียกอ้วน
<laughs> เรียกอ้วน
โอเค เพื่อนเพื่อนเกษตร
ค่ะ
เนาะก็ฝากไว้นะครับ กับช่องหัวหงอกติดดินถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ ครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ